สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่าน นักท่องเที่ยว วันนี้ ขอเสนอ สถานที่ ท่องเที่ยวตำบลห้องแซง อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร หมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านโอท๊อป และหมู่บ้านผู้ไทย การมาเที่ยวที่นี่ใครชอบเขื่อน ห้วยลิงโจนแห่งนี้ไม่ใช่เขื่อนสิห้วยลิงโจน มากางเต็นท์อยู่ก็ได้ครับมีป่าไม้ร่มเงา ปลอดภัยไร้กังวล ไม่มีงูเงี้ยวเขี้ยวขอมารบกวน ยุงก็คงมีน้อย ป่าร่มรื่นดี ยามค่ำคืน จะก่อไฟ ย่างปลาแถว ริมน้ำก็ย่อมได้ เหมาะที่จะตั้งแคมป์เลยตรงนี้ ใครมาเป็นกลุ่ม หรือขี่มอเตอร์ไซค์มา ต้นไม้ร่มรื่น ทั้งวัน เอาเสื่อมาปูนอนยังได้เลยแถวนี้ผมยังชอบเลย แต่ช่วงนี้ โควิดก็เลยไม่ค่อยมีใครอยู่ ส่วน หลังฝาย ก็เป็นที่โล่งทุ่งนา ป่าไม้ บนฝาย ห้วยลิงโจนก็มีถนน ข้างล่างก็เดิน ไม่มีอะไร อาจจะมีคน มาเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย อันนี้ทางวิ่งหลังเขื่อน ถนนอาจจะไม่ดี แต่ถ้าวิ่งบนเขื่อนบนฝายนี้ก็ถนนดี แต่ก็วิ่งไปประจบกันที่เดียว เหมือนกัน นู่นแหละ วิ่งไปจบข้างหน้าโน่น จะมีทางถนนไป ภูเขา ใครชอบปีนเขาหรือไปถ่ายรูป ก็ไปได้ ถนนแถวนี้ยามเย็น จอดรถได้ครับ เนื่องจากรถมีน้อยไม่พลุกพล่าน นั่งกลางถนนอย่างนี้ ก็ไม่มีอะไร เพราะไม่มีรถวิ่งไปวิ่งมา ก็เลยแอคท่าเช็คอินหน่อย ข้างหน้าก็โน้นล่ะ ที่ถนนวิ่งไปภูเขาลูกโน้นใครชอบปีนป่าย ภูเขาหรือเดินเที่ยวชมวิว ก็ไม่ผิดกติกา ปลอดภัยครับแถวนี้ไม่มีโจรผู้ร้าย เสือสิงห์กระทิงแรดก็ไม่มี ไม่กล้าออกมากัดหรอก หางฝายก็มีภูเขาอีก ที่หนึ่งโน้นครับยาวเหยียด มองไปทางโน้นก็นั่นแหละถ้ำบัวลอย ครั้งอดีตงูเหลือมกลับชาติมาเป็นคนนั่นแหละ โน่นละถ้ำนั้นแหละมีวัดอยู่ ผมก็ไปพิสูจน์มาแล้ว ลงไปในถ้ำ ก็ไม่มีอะไร มีแต่ค้างคาว อ่ะกลับมาฝั่งนี้อีกที นี่แหละครับ สถานที่ เหมาะแก่การกางเต็นท์ หรือปูเสื่อนั่ง กินลมชมวิว ทางอีกเส้นหนึ่งขาลงไปเข้าหมู่บ้าน เส้นนี้เข้าหมู่บ้าน ไปโน่นแล้วก็เลี้ยวขวาลงไป หมู่บ้านก็อยู่ประมาณกิโลกว่าๆมีสินค้าขายทุกชนิด กลับมาดูอีกที นี่ แถวนี้ก็ริมน้ำ เดินลงเล่นน้ำก็ได้ไม่ผิดกติกา ไม่มีใครว่าจะตกปลา กลางข่ายก็ไม่เป็นไร แต่น้ำลึก ใสสะอาด แต่ช่วงนี้โควิดอย่างที่บอกนะครับ เรือหาปลาก็ไม่ค่อยออกมา ปกติจะมี ชาวบ้านมาหาจับปลากลางข่ายแถวกลางน้ำนี่แหละ ลูกนี้ก็ไม่รู้ชื่ออะไร อาจจะเรียกว่าดานค้อก็ได้เพราะมีสำนักสงฆ์อยู่ตรงนั้น เห็นต่ำๆอย่างนี้ขึ้นไปก็สูงนะครับ สูงลิ่วเหมือนกัน ทีนี้รอบๆก็ นั่นแหละคันฝายห้วยลิงโจรนะ ที่ ข้างบนรถวิ่งได้นั่นแหละ ดูรอบทิศทางเลย จะได้มั่นใจ ถ้าหน้าฝนก็น้ำท่วมมาถึงที่นี่เลยแหละ แต่แถวต้นไม้ไม่ท่วมยังไม่ท่วม มาปกติ เนี่ย ชาวบ้านก็มีกลุ่มหนึ่งครอบครัว มานั่งกินอาหารกัน เข้าไปสอบถามและบอกมาจากร้อยเอ็ด ได้ยินชื่อว่าเขื่อนห้วยลิงโจน จะมาชมสักครั้ง หรือไม่ก็ถ้าใครชอบ นั่งกินอาหารแบบชิลๆก็โน่นแหละ เห็นลิบๆอยู่ข้างหน้าเป็นแพครับ อาหารไม่แพง ไปนั่งกินนั่งดื่มตรงนั้นก็ไม่ผิดกติกานั่นแหละ แพใครแพมันร้านใครร้านมัน นั่งร้านนี้นั่งแพนี้ไปสั่งร้านโน้นก็ไม่ได้นะผิดกติกา นอกจากเขาไม่มีให้เจ้าของร้านสั่งให้ก็ได้ จะกินยำปลาหมึกจะกิน หอยทอดหอยทอดไม่มีดิกุ้งเต้นกุ้งยำอะไรก็ว่าไป มีครับมีขายให้ มีให้กิน ขอให้บอก ปลาเผา ก็มีหรือตกปลามาให้เจ้าของร้านเผาให้กินก็ได้ จะได้ภูมิใจกินอร่อยที่ตกเองได้ ก็ว่ากันไป ผมก็ ไม่รู้จะแนะนำยังไงครับถ้าชอบมาเที่ยวก็มาได้ ผมมาทีไรก็ไม่เคยพลาดมานั่งกินลมชมวิวอย่างนี้ วันไหนอากาศดีๆไม่มีเมฆก็มาถ่ายรูป พระอาทิตย์ตกดินโน่นหลังฝายโน่นทางภูเขาที่ผ่านมาเมื่อครู่ จะสวยงามมากพระอาทิตย์ตกเห็นเงาสะท้อนมาถึง สะท้อนแสงมาถึงเราเลยเงา พระอาทิตย์ ไม่มีอะไรครับ นี่ครอบครัว นั่งรถเก๋งขับรถเก๋งมาจากร้อยเอ็ดนั่นแหละเข้าไปคุยแล้ว บอกมาจากโพไซ เขาบอกได้ยินแต่ชื่อ เลยอยากมาให้เห็นกับตาของนั้นอะไรจอด ปูเสื่อกิน ข้าวกินน้ำกัน วันนี้คนน้อย ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็พอมีบ้าง บน ให้ดูถนนบนเขื่อนบนฝายอีกรอบหนึ่งถ้าเรายืนอยู่จุดนี้ ก็จะโน่นมองเห็นดานค้อตรงนั้น ดานค้ออยู่ไกลข้ามคนละอีกฝั่งไปทางโน้น ยามค่ำคืนถ้าเรามาตั้งแคมป์อยู่มาก่อไฟตรงนี้ก็ได้บริเวณนี้ ก่อไฟย่างปลาเผาปลากิน ก็สนุกไปอีกแบบ นี่มันก็ใกล้ ต้นไม้ใกล้ร่มไม้นี่แหละ ยามเย็นก็จะร่มหมดแถวนี้ ป่าก็ร่มเตียน เงี้ยวเขี้ยวขอคงไม่มี มันหนีหมดแล้ว ถึงอยู่ก็อยู่ไม่ได้ไม่มีที่ซ่อน ก็เลยต้องหนีตายหนีเข้าป่าที่หมด มีที่ซ่อน รถก็วิ่งข้างล่าง วิ่งมา ที่ลิบๆอยู่ใกล้ๆต้นไม้ก็พวกกลุ่มแกะเขาเลี้ยงแกะกัน เราก็วิ่งมาข้างบนนี้ ข้างล่าง ก็วิ่งขึ้นมาข้างบน ของแกะ เขาก็เลี้ยงเรื่อยๆของเขา อาชีพใครอาชีพมัน ผมก็จบ คลิปแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดี